อ่าต่อต้น อ่าสวัสดีครับผม ตอนนี้บ่าวต๋อยกกอกนะครับ ไปลบไปส่งเราไปส่งอ่าเข้าครับผม ส่งเข้าส่งโกย ส่งโกยนี่ครับอันนี้ของท่านของแม่การเด้อครับ กับของนายสายเอาไปส่งเพิ่นอยู่พุละวัดผู้หลวงพุละครับผม อันนี้แม่การเพิ่นก็ละไปห่อข้าวต้มน้ำบาดนี่เออ ไปห่อข้าวต้มอยู่วัดพุละ แต่ว่าฮะเพิ่นเอาเข้าไปส่งเพิ่นเพิ่นเออเพิ่นละไปห่ออยู่พุละอาสาธุครับผม ครับ ครับผม ตอนนี้ บ่าวต๋อยก็เดินทางไปแล้วครับ กำลังมุ่งหน้าไป วัดผู้หลวงพุละครับผม ในทางเข้าวัดเด้อครับ ทางเข้าวัด เอามา อันนี้เป็นสะพานห้วยบางทรายครับผม เอออันนี้ห้วยบางทรายครับ เมื่อกี้นี่ลุงพ่นก็ไปแล้วครับขี่รถไปครับลุงจิมมี่แหละครับ เมื่อกี้นี่ก็ได้ อ่าบ่าวต๋อยไปที่หลังเพราะว่าเขา มีหูจักว่าเขาไป เขาก็เลยไปที่หลังครับ อันนี้เป็นธาตุครับผมธาตุของผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ในนี้ละ อันนั้นอันนี้เป็นวัด วัดน้อยเด้อครับ อันนี้เขาเรียกว่าวัดน้อย อันนี้เป็นแท้งน้ำครับผม แท้งน้ำประจำหมู่บ้าน อันนี้ทางไปวัดถ้ำภูผาแอกครับอันนี้ ไปเลย อันนี้พุทธอุทยานครับธรรมสถานเวรุวันภูหลวงครับอันนี้ ไป ไปบ่าวต๋อยละผ้าไปครับวัดธรรมภูหลวงของอาจารย์สมบัติครับผม เป็น เจ้าอาวาสอยู่หันครับ เราได้ของมีหลายครับ มาร่วมเพิ่นมาร่วมบุญนำเพิ่นก็เป็นข้าวสารครับผม เออ เป็นข้าวสารเป็น โกยครับผม เป็นโกยข้าวสารข้าวสาร ข้าวสารสองกระสอบครับ ของแม่กาดกระสอบหนึ่งกับของยายสายกระสอบหนึ่งครับแล้วก็เป็นโกย โกยสุกครับผม เออ บ่าวต๋อยก็รับอาสาเอามาส่งครับมื้อนี้ ส่ง เออ แถวนี้ก็เป็นสวนยางครับข้างๆ